เชิญชวนแฟนรายการของเรานะคะ Money Today มาจัดพอร์ตรับทรัพย์ปีมังกรทองกันค่ะ กับงานนี้เลยนะคะ กับทางวารสารการเงินธนาคารค่ะ
ค่ะ
งานสัมมนาจัดพอร์ตรับทรัพย์ปีมังกรค่ะคำตอบสู่ความมั่งคั่งนะคะ จากศาสตร์ฮวงจุ้ยผสานพลังสุดยอดเคล็ดลับวิชาเซียนหุ้นค่ะ วารสารการเงินธนาคารต้อนรับปีมังกรค่ะ จัดงานสัมมนาในหัวข้อ จัดพอร์ตรับทรัพย์ปีมังกร วันพฤหัสหน้านี้นะคะ 22 กุมภาพันธ์ เวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ สยามพารากอนเน็กเทคชั้น 4 ค่ะ มาร่วมกันคว้าโอกาสทำกำไร เสริมพอร์ตแกร่ง กับอาจารย์กชกรพรหมชัย คอลัมนิสต์ เกร็ดฮวงจุ้ยวารสารการเงินธนาคาร และ 3 กูรูผู้เชี่ยวชาญการลงทุนค่ะ คุณณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัด คุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย และบริการการลงทุน บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชน และคุณสรพลวีระเมธีกุล หัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ หัวข้อน่าสนใจมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อเทคนิคจัดพอร์ตรับทรัพย์ปีมังกร ประเมินหาโอกาสการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทยค่ะ ตามปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจนะคะ โอกาสในการไหลกลับของ fund flow ต่างชาติ พร้อมกับ top pick หุ้นเด่นจัดเข้าพอร์ตรับทรัพย์ปี 2024 ค่ะ หรือจะเป็นหัวข้อฮวงจุ้ยโลกยุค 9 ธุรกิจ 5 ธาตุปีมังกร ถอดรหัสความมั่งคั่งฮวงจุ้ยยุค 9 ในบริบทของไทยนะคะ พร้อมกับธุรกิจที่รุ่งเรืองในยุค 9 หรือว่าธาตุไฟ ประสานธุรกิจเด่นตามหลัก 5 ธาตุค่ะ ทั้งดิน น้ำ ไม้ไฟ ทอง พร้อมเคล็ดลับสร้างมงคล รับพลังยุค 9 ค่ะ สนใจสามารถสแกน QR Code หน้าจอได้เลยนะคะ เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมสัมมนาแล้วมาเจอกันค่ะ
รอเจอคุณผู้ชมเลยนะคะพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์สัปดาห์หน้าแล้วนะคะ ลงทะเบียนกันมาได้แล้วค่ะ